อ่ะสวัสดีครับเอ่อผมแอดมินหนึ่งนะครับวันนี้จะมา พา เพื่อนๆไปลง dungeon Zombie ฮะ อ่า ซึ่งอันนี้อ่าอันนี้เซิร์ฟเวอร์ MC-DragonSlayer นะครับผม อ่า นี่อันนี้เพื่อนๆอ่า เตรียมจะไปลง dungeon กันอ่าขั้นแรกเลย เราต้องพิมพ์ทับ warp monster ก่อนปุ๊บ เราจะโผล่มาในอีก spawn หนึ่งนะครับ ซึ่ง spawn เป็น spawn เดียวกัน อ่า อ่าโอเคครับผมจากนั้น สังเกตว่าบนแผนที่มุมขวาบน มุมขวาบน อ่า จะเป็น
บน
ครับผมจะทางทิศตะวันออกจะเป็นทำ quest ธรรมดานะครับทั่วไป มาทางซ้าย ปุ๊บอันนี้ผมขอกระโดดลงเลย ทางซ้ายเนี่ยจะเป็น dungeon อันนี้ให้คุณเหยียบเหยียบเหยียบแป้นตรงนี้
อุ๊ยอุ๊ย
ออกมาข้างนอกก่อน อ่า
อ่ามีคนแย่งเหยียบอ่ะ
เหยียบซ้ำ
อืมอ่าไปก่อนไปก่อน อ๋อไปดิ อุ้ยอุ้ยมีคนมามีคนมา อ๋อ
อ๋อ <laughs> เพื่อนมีนมา โอเคอ่าเราลุยกันบุกบุก บุกถ้ำ Zombie กัน มา
อ่าโก้โก้
ลุย go go ยังทำยังทำไม่เสร็จดี
อุ้ยนี่อะไรอ่ะ
ยังทำไม่เสร็จดีนะอ่าเป็น ซอมบี้เป็นซอมซอม Zombie tower อ่าขั้นแรก แล้วเราก็ต้องมากดคลิกรับ quest ก่อนนะครับผมคลิกขวา ปุ๊บทีหนึ่ง อ่าแล้วก็พิมพ์
อืมมี quest ด้วย
ครับพิมพ์เลขหนึ่งแล้วกด enter ปุ๊บ เอาไม่ติดเอาใหม่เอาใหม่คลิกขวาหนึ่ง enter พิมพ์ yes enter นะครับผมอ่าก็จะบอก ให้ค่า Zombie เลเวลสามสิบห้า สี่ตัว นะครับผม อ่าพอรับ quest เสร็จแล้ว เราเข้าไปลุยกันเลยเตรียมอาวุธก่อน เอานี้ก็ได้ นะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ลุยลุยอ่าเข้าไป
อุ้ย
Zombie มันเลเวลสามสิบบุก
มาอุ้ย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 
นี่ ซอมบี้ถือเนื้อ
โอ้ ยเขาเกือบตาย อ้าวอีกสองคนไปไหนโอ้ยมานี่
สังเกตว่า quest ของผมจะเลเวลสามสิบห้านะฮะ ถ้ามาตี monster level สามสิบ quest มันจะไม่ มันจะไม่ ไม่สำเร็จนะฮะ นี่อันนี้อันนี้
เปลี่ยน quest เปลี่ยน quest
อันนี้สามสิบห้าปุ๊บ ทาง ทางซ้ายล่างจะเห็นเขียนว่า complete เห็นป่ะครับ complete kill zombie level สามสิบห้า ก็คือต้องฆ่าทั้งหมด อันนี้ อันนี้สี่ตัวนะฮะ
โอ้ยธนูธนู
หนึ่งถึงสี่ เห็นป่ะฮะ โอเค นี่เหลืออีกสองสามตัว แย่งกันหมดเลย โอ้โห
ยังเหลืออีกตัวนึงอ่ะเหลือ
ส่วนด้านในก็จะเป็น
เหลือที่สาม
ซอมบี้เลเวลสูงขึ้นฮะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มีธนู
ธนูยิงยิงโดนตัวเอง
<laughs>
กี่วิเกิดเนี่ย
โอ้โหหกสิบวิครับผม ทุกๆหกสิบวิ เดี๋ยว เดี๋ยวขอฆ่าตรงนี้ขอฆ่ากันนะ
อุ้ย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 
ไอ้ยา
มันลากมาเต็มเลย
ขออีกตัวหนึ่ง เอ้ย ไปไหนอะ เอ้า อีกตัวหนึ่ง เอาอีนี้ เอ้า
เฮ้ยตัวที่สามไปไหนอ่ะ
<laughs> ใครตีไปอะ หนึ่ง สอง
ธนูร้ายแรงมากยิงสะท้อนตัวเอง
ถ้าเจอตัวที่สี่เดี๋ยวผมขอหน่อยนะครับผม
อุ้ยตก
ลุยลุย
อืม
ตัวที่สี่ไปไหน
อืม สนุกใหญ่เล่นด้วยดิอุ้ย
สังเกตว่าเนี่ยครับ อันเนี้ยเราฆ่าไปตัวที่สาม ตัวที่สอง ตัวที่หนึ่ง เหลือตัวที่สี่ครับผม ไปไหน
ขอตัวที่สาม
อันนั้นซอมบี้เลเวลสามสิบ
อุ้ยอุ้ย
ตัวที่สอง
อุ้ยก็ไม่ตีให้ตอนนี้อ่ะ
นี่ไงเจอแล้วตัวที่สี่
ตี
นี่เห็นป่ะครับ
ตัว ตัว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 ที่สามตัวที่สามนี่นี่เออเอ๊ะผ่านแล้ว
พอ ครับผม เย่ เนี่ยพอทำ quest เสร็จแล้วปุ๊บ ทางด้านซ้ายจะเขียนเขียนว่า reward ก็คือรางวัลนะครับผม ได้เศษเนื้อสอง
อืม
ได้เศษเนื้อ อันหนึ่ง เงินอีกเจ็ดสิบ แล้วก็ประสบการณ์อีกเจ็ดสิบนะครับผม
เอาไปแลกอาวุธได้
อ่า ซึ่ง quest quest อันเนี้ยเราจะได้ อันนี้มาด้วย เศษเนื้อปีศาจ
ครับผมคุณนาย
นี่หัว
ชื่อ
นี่อันนี้เลย
อะไร
อ่า ซึ่งคุณสามารถเอาไปแลกที่นี่ได้ อืม ออกมาเป็นอาวุธนะครับผม อ่า เอาไปใช้ได้
มีคนยืนบัง โอ้
อ่าโอ้ เดี๋ยวผมจะไปทำ
อุ้ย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 
dungeon quest ออกมาให้ เพื่อนๆเล่นกันอีกนะฮะ โอเคครับผม อุ้ยแหลกแหลก ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย